I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลยังเสียดายไม่หายนะครับที่พลาดโอกาสการคว้าตัวนักเตะ150 ล้านปอนด์แล้วดันไปเลือกทาคุมิ มินามิโนะมาร่วมทีม เดวิดลินนะครับกูรูชื่อดังทางช่องพอดแคสต์เรสบูได้ออกมาพูดถึงโอกาสคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมในแชมป์ลีกออสเตรเลียว่าทีมหงส์แดงสนใจที่จะคว้าตัวทาคุมิ มินามิโนะมาร่วมทีมในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนั่นเพราะทางเจอร์เก้น คล็อปประทับใจในฝีเท้าของกองกลางรายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่ตัวรุกเลือดสมุไรรายนี้ทำงานได้อย่างน่าทึ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทั้งสองทีมนั้นพบกัน แต่ถึงอย่างนั้นทางเรดบูลซัลซ์บวร์กก็ได้สอบถามกลับมายังลิเวอร์พูลว่าสนใจที่จะดึงตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์กองหน้าชาวนอร์เวย์ของทีมไปร่วมทีมด้วยอีกคนหรือไม่เพราะเขาต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปเช่นเดียวกันซึ่งทางทีมงานลิเวอร์พูลก็ตอบกลับไปว่าทางสโมสรต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเท่านั้นนะครับและก็ไม่สนใจนักเตะในตำแหน่งกองหน้าแต่อย่างใดเพราะในทีมมี3ประสานที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วในเวลานั้น โดยในช่วงเดือนมกราคมในปี 2020 ลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลคว้าตัวทาคุมิ มินามิโนะจากเรดบูลซัลซ์บวร์กได้สำเร็จที่ค่าตัว 7.25 ล้านปอนด์โดยในตอนนั้นดูเหมือนว่าทางเจสซี่มาร์คกุนซือเรดบูลซัลซ์บวร์กไม่ค่อยเต็มใจที่จะขายจอมทัพชาวญี่ปุ่นรายนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลเท่าไหร่นักเพราะตัวเขามองว่ากองกลางรายนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของเรดบูลซัลซ์บวร์กในเวลานั้นและนักเตะที่เขาต้องการปล่อยออกจากทีมให้กับทางลิเวอร์พูลนั้นจริงๆแล้วนั่นก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์นั่นเองแต่เมื่อทางลิเวอร์พูลยืนกรานว่าต้องการนักเตะกองกลางเท่านั้นไม่ใช่กองหน้านั่นจึงทำให้เรดบูลซัลซ์บวร์กจำเป็นต้องปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมให้กับทางลิเวอร์พูลในที่สุด โดยหลังจากนั้นไม่นานเออร์ลิง ฮาลันด์นะครับก็ได้ย้ายออกจากเรดบูลซัลซ์บวร์กไปในที่สุดหลังจากที่ทีมพยายามขายเขาออกจากทีมให้ได้ในช่วงตลาดในเดือนมกราคมเช่นเดียวกับทาคุมิ มินามิโนะโดยฮาลันด์ย้ายไปสู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์และโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับทีมสีเหลืองจนทำให้ในตอนนี้ค่าตัวของนักเตะรายนี้พุ่งสูงขึ้นเกิน 150 ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเรื่องนี้นี่เองก็ทำให้ทางเดวิดลินออกมามองว่าลิเวอร์พูลกำลังนึกเสียใจอยู่เป็นแน่แท้กับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพวกเขาที่ไม่เลือกคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์มาร่วมทีมเพราะณตอนนั้นนะครับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กยัดเยียดนักเตะรายนี้ใส่มือให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับแต่พวกเขาก็ไม่รับและไปเลือกซื้อตัวทาคุมิ มินามิโนะด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นนักเตะที่ตรงตามสเปคและใบสั่งจากเจอร์เก้น คล็อปว่าต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเพียงรายเดียวเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นหากลิเวอร์พูลยอมคว้าตัว2คนเข้าสู่ทีมแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะกลายเป็นทีมระดับโลกที่เก่งที่สุดไปแล้วโดยทางด้านปอล สตาร์คันนะครับนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอโคก็ได้กล่าวในทำนองเดียวกันว่า ในตอนนั้นลิเวอร์พูลกำลังต้องการเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะเพราะเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องการตัวเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยมองไปที่ฮาแลนด์เลยด้วยซ้ำเพราะไม่ใช่นักเตะที่พวกเขาต้องการทำให้ในตอนนี้นะลิเวอร์พูลกำลังกลับมาโทษตัวเองว่าพวกเขาได้ทำเรื่องที่ผิดพลาดไปเสียแล้วโดยในตอนนั้นลิเวอร์พูลต้องการยกระดับนักเตะที่เข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมและมินามิโนะก็ทำผลงานได้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่พบกับลิเวอร์พูล และด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางลิเวอร์พูลวิเคราะห์ดูแล้วว่ามินามิโนะคือนักเตะตามสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วโดยสรุปก็คือลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์มาร่วมทีมแล้วแต่พวกเขาไม่เลือกและมองว่ามินามิโนะนั่นคือนักเตะที่พวกเขาต้องการมากกว่าจนถึงณตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลกำลังรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่พลาดการคว้าตัวกองหน้าค่าตัว150ล้านปอนด์รายนี้มาร่วมทีมไปแบบน่าเหลือเชื่อนะครับ ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าตอนนั้นน่ะ3ประสานของพวกเราดีที่สุดในยุโรปนะครับก็เป็นการยากที่จะซื้อใครเข้ามา สู้กับพวกเขาทั้ง3รายนะครับโดยตัวนักเตะเองก็ไม่อยากเข้ามาเป็นตัวสำรองนะครับถ้าตอนนั้นย้ายเข้ามาแน่นอนฮาแลนด์ต้องเป็นตัวสำรองสำหรับ3ประสานนะครับ โชต้ารับสุดผิดหวังที่ผ่านมาชวดช่วยหงแดงไปร่วม3เดือน ดิโก้โชต้านะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสยอมรับว่าการที่ต้องพลาดการลงสนามไปเพราะอาการบาดเจ็บไปร่วม3เดือนเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมาก โชต้าย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงโดยยิงประตูให้กับทีมได้ต่อเนื่องแต่ดันโชคร้ายนะครับมาได้รับบาดเจ็บเข่าในการเจอกับมิดทิแลนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงเดือนธันวาคมและทำให้เขาต้องพักยาวไปเกือบ3เดือนซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ทีมกำลังเจอวิกฤตนักเตะบาดเจ็บพร้อมๆกันจนฟอร์มย่ำแย่ไปด้วยนะครับ ผมพลาดไปเกือบ3เดือนมันยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยเจ็บมาในการเล่นฟุตบอลอาชีพเลยนะบางครั้งบางทีมันคือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดเลยเพราะว่าสิ่งต่างๆกำลังไปได้ดีอยู่แล้วก่อนผมเจ็บโชต้ากล่าวกับ Forward 2 ผมแค่ต้องการสารงานต่อสิ่งที่ผมอยากจะทำแต่ผมก็ช่วยทีมไม่ได้ ผลการแข่งขันของพวกเราก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดมันเลยยิ่งเพิ่มความผิดหวังให้กับผมเข้าไปใหญ่ ตอนผมกลับมาผมโฟกัสในการช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น ก็เสียดายช่วงเวลา3เดือนที่บาดเจ็บไปนะครับผิดพลาดนิดนึงนะฮะในตอนนั้นกลับกลายเป็นส่ง ดิโก้โจต้านั้นลงเป็นตัวจริงในแมตช์ที่เจอกับมิดทิแลนด์ซึ่งเราก็เข้ารอบไปแล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียวก็เลยเกิดอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะฮะ โรโบรับหงทิ้งโอกาสความได้เปรียบเรื่องท็อปโฟร์ไปเอง แอนดรู โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายใส่บวกของลิเวอร์พูลยอมรับว่าหงแดงทำลายโอกาสจึงความได้เปรียบในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลุดมือไปนะครับทั้งทีมอื่นๆสะดุดไปก่อนหน้านั้นแล้ว ล่าสุดทีมลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ 2-0 นะฮะแต่เส้นทางการลุ้นท็อปโฟร์ของหงแดงนั้นไม่ง่ายเลยเมื่อตามหลังเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 4 อยู่ถึง 6 คะแนนโดยที่แข่งน้อยกว่า 1 นัดแต่เหลือเกมการแข่งขันอยู่ในมืออีกเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่ว่าประตูจะปิดไปเลยเสียทีเดียวแต่ตอนนี้มันก็เปิดอยู่พวกเราไม่ได้เดินผ่านมันไปเองโรโบกล่าวกับ Sky Sports ถึงผลงานในช่วงหลังๆที่ทีมทำคะแนนหล่นไปอย่างน่าเสียดายทีมอื่นๆทำคะแนนหล่นไปแต่พวกเราเองก็ทำคะแนนหล่นไปด้วยซึ่งเมื่อคุณเป็นฝ่ายกำลังไล่ตามสิ่งนั้นไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆดังนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแล้วถ้าเลสเตอร์ชนะในการแข่งขันที่เหลืออยู่ของเขาทั้งหมดพวกเราก็เลยตามพวกเขาไม่ทัน แต่เมื่อทีมอื่นๆสะดุดพวกเราจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อใช้โอกาสจากสิ่งนั้นพวกเราไม่ดีพอในฤดูกาลนี้พวกเราไม่สามารถสะดุดได้อีกแล้ว ก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะในแมตช์ที่เสมอกับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและลีดยูไนเต็ดนะครับโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดสะดุดไปแล้วมาลุ้นเลสเตอร์ซิตี้นะว่าจะสะดุดอีกหรือไม่นะครับก็ห่างเลสเตอร์ซิตี้ก็ถ้ามองกันจากมุมนี้ 6 แต้มแต่เราแข่งน้อยกว่านะครับก็ต้องชนะแมนเชสเตอร์ให้ได้ในค่ำคืนวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ 3 แต้มเท่านั้นนะฮะ ก็ แมนเชสเตอร์คือคำตอบแล้วล่ะครับ ส่วนแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ
Your story.